สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่ Channel วันนี้นะครับ พาทุกท่านมาเดินออกกำลังกายในบรรยากาศเย็นๆที่ ทางเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ฝั่งสีฐานนะครับ อันนี้เราจะเห็นบรรยากาศแบบสบายๆ วันนี้มาเดินออกกำลังกายนะครับ ก็เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้ แล้วก็เห็น สิ่งแวดล้อมที่มันสบายหูสบายตานะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เรามาเดินออกกำลังกาย ก็เลยคิดถึงท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปนี้ก็เลยจะเอาสาระดีๆนะครับ เกี่ยวข้องกับการเดินเพื่อลดน้ำหนักมาฝากทุกท่าน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเดินจะดีกว่าการวิ่งด้วยนะครับ เป็นผลการวิจัย ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ อันนี้เราจะให้เห็นบรรยากาศไปด้วย แล้วก็รับฟังสาระดีๆคร่าวๆนะครับ ถึง วิธีการเดินนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าการเดินทำได้ง่ายๆ มันง่ายจริงๆนะครับ เหมือนผมเดินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการออกกำลังกายแบบนึง ซึ่งมีแรงกระแทกที่ต่ำนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะไม่มีผลกระทบต่อกระดูกนะครับ แรงกดทับนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อก็สามารถแข็งแรงได้เหมือนกัน ซึ่งแตกต่างจากการวิ่ง เขาบอกว่าโดยเฉพาะ คนที่กำลังหัดวิ่งใหม่ๆเนี่ยสังเกตให้ดีนะครับ วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็จะมี มีอาการปวดกล้ามเนื้อ เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวด้วยนะครับ อันนี้เป็น เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ จากผลงานวิจัยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ก็คือการเดินออกกำลังกายจะใช้แคลอรี่พอๆกับการวิ่ง ถ้าในระยะทางที่เท่าๆกันนะครับ แต่ว่าการเดินเนี่ยเราจะใช้เวลาที่มากกว่าการวิ่งนะครับ เช่น ถ้าเดิน สอง กิโลเมตรกับการวิ่ง สอง กิโลเมตร เราจะใช้แคลอรี่ที่เท่ากันนะครับ ที่สำคัญก็คือมันจะมีความต่างก็คือว่าการเดินเราจะใช้พลังงานหลักมาจากไขมันเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นผลงานวิจัยเลยนะครับ น่าสนใจมาก แล้วก็การเดินนี้ถือเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆ ร่างกายก็จะใช้พลังงานที่มาจากไขมันให้เป็นพลังงานหลักในการเดินออกกำลังกายนะครับ แต่ว่าถ้าเราออกกำลังกายแบบหนักเช่น การวิ่งร่างกายก็จะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเป็นหลักและใช้ไขมันบางส่วนเท่านั้น อันนี้เป็นผลงานวิจัยนะครับ นี่คือหัวใจหลักที่ผมมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ สรุปก็คือว่าการเดินออกกำลังกายเนี่ยมันจะเผาผลาญไขมันได้ดีกว่าการวิ่ง ซึ่งการเดินเนี่ยร่างกายจะใช้พลังงานจากไขมันมากกว่าในเวลาออกกำลังกาย เวลาหยุดออกกำลังกายมีผลทำให้เราเนี่ยไม่หิวง่ายด้วยนะครับ ส่วนการวิ่งเนี่ยเราจะใช้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตนะครับ ฟังให้ดีนะครับ เป็นหลักในการออกกำลังกาย ซึ่งร่างกายที่เราวิ่งเนี่ยจะต้องการการชดเชย ดังนั้นสังเกตให้ดีว่าหลายคนเมื่อวิ่งเสร็จก็จะรู้สึกว่ามันจะหิวแล้วก็หิวได้ง่ายเป็นพิเศษด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหลายๆท่านนะครับที่ใช้วิธีการวิ่งแล้วก็อยู่ในช่วงของการควบคุมอาหารหรือว่าไดเอท ก็จะทำให้ยากแก่การไดเอทได้นะครับดังนั้นเนี่ยการเดินจึงสามารถที่จะควบคุมความหิวได้ดีกว่าการวิ่งช่วยทำให้เราสามารถที่จะไดเอทหรือว่าลดน้ำหนักและก็ควบคุมปริมาณอาหารได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ผมก็กำลังเดินมาได้ครึ่งทางนะครับสังเกตบรรยากาศของทางเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้นำสาระมาด้วยแล้วก็เอาบรรยากาศในการออกกำลังกายในวันนี้มาฝากทุกๆท่านโดยการเดินนะครับซึ่งก็เป็นสาระที่ดีจะสังเกตว่านะครับทางเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นฝั่งสีฐานนะครับหลายๆท่านที่เคยมาเยี่ยมเยียนขอนแก่นก็คงมีโอกาสได้มาเข้ามาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยเฉพาะเส้นสีฐานนี้จะค่อนข้างจะมีต้นไม้เยอะนะครับแล้วก็มีบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับสังเกตให้ดีนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มาพูดถึงสาระสำคัญของการเดินอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าสิ่งสำคัญของการลดน้ำหนักก็คือเราต้องการออกกำลังกายแบบเบาๆก็คือการเดินเนี่ยนะครับเราจะต้องตั้งเป้าหมายให้กับตนเองเอ่อเกี่ยวกับมาตรฐานขั้นต่ำของการเดินออกกำลังกายต่อวันก่อนนะครับซึ่งไม่ควรต่ำกว่าหรือวันละนะครับยี่สิบสองนาทีอาจจะแบ่งเป็นสองช่วงก็ได้นะครับเช่นช่วงเช้าเดินต่อเนื่องสักสิบสองนาทีช่วงเย็นก็อาจจะเดินเพิ่มอีกเป็นสิบสองนาทีอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะครับจริงๆแล้วองค์การอนามัยโลกนะครับเขาก็แนะนำไว้ว่าควรเดินประมาณวันละหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับโดยการเฉลี่ยเวลาทั้งวันนะครับซึ่งเราสามารถอาจจะแบ่งเป็นช่วงๆได้นะครับเช่นช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับแล้วก็เทียบเป็นระยะทางก็จะประมาณเจ็ดกิโลเมตรต่อวันนะครับแต่ถ้าเราเดินเร็วนะครับระยะทางก็อาจจะใช้แค่ สามจุดห้า กิโลเมตรต่อวันก็ได้นะครับ ผมมีเทคนิคนะครับง่ายๆนะครับที่ให้ทุกท่านได้รับทราบก็คือว่าถ้าเราเดินช้า เราจะต้องเดินไกลนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราเดินเร็วนะครับก็ไม่ต้องเดินไกลก็ได้เป็นใช้ระยะทางใกล้ๆก็ได้นะครับบางท่านอาจจะใช้วิธีการนับก้าวจากแอปพลิเคชันมือถือที่เราถืออยู่ที่มือนี้ก็ได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วก็ไม่ควรจะ เกิน แปดพันห้าร้อยเก้า นะครับโดยประมาณนะครับก็คือเราสามารถเอ่อเดินได้ทั้งวันนะครับทั้งทำงานทำกิจวัตรประจำวันต่างๆได้เมื่อรวมกันแล้วได้ แปดพันห้าร้อยเก้า นี่ก็ถือว่าเราสามารถเดินเพื่อลดน้ำหนักได้เหมือนกันนะครับซึ่งเอ่อวิธีการออกกำลังกายที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเราเองก็อย่าหยุดออกกำลังกายนะครับ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ควบคุมอาหาร แค่นี้ร่างกายของเราก็จะแข็งแรง แล้วก็ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆ รวมถึงสามารถที่จะเป็นเทคนิคนึงนะครับในการที่จะลดน้ำหนักให้กับสาวๆ หรือว่าหนุ่มๆที่ต้องการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี ในวันนี้ก็คงจะนำบรรยากาศด้วย แล้วก็นำสาระมาฝากทุกๆท่านนะครับ ในเรื่องของการลดน้ำหนักโดยการเดินนะครับ ซึ่งมันจะดีกว่าการวิ่งสำหรับหลายๆท่านที่ไม่ต้องการที่จะหักโหมในการที่จะลดน้ำหนักนะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้หากชอบนะครับ ฝากช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิดฮอดอีแม่ Channel ด้วยนะครับ ผมเองก็จะนำสาระดีๆแบบนี้มาฝากทุกๆท่านในโอกาสต่อๆไปนะครับ ก็ชมบรรยากาศการเดินออกกำลังกายของผมนะครับ วันนี้ก็ถ่ายยาวเลย ถ่ายคลิปแบบยาวนะครับ ให้ชมบรรยากาศต้นไม้ ซึ่งผมเองชอบการเดินออกกำลังกายมากกว่าการวิ่งนะครับ เพราะว่าด้วยวัยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราเดินเนี่ย ผมเองจะชอบเอ่อทำสมาธิไปด้วย แล้วก็เดินแบบผ่อนคลายสบายๆนะครับ จิตใจจดจ่อกับการเดิน แล้วก็กับการก้าวที่เราก้าวทุกๆครั้งในการออกกำลังกายนะครับ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ